คะสวยจริงๆ
เออโอ้จริงเหรอคะ
ใช่จริงค่ะ
เห็นเมคอัพน้องเจนิสเมื่อกี้แล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยววันนี้พามาแกะเมคอัพลุคนี้กันดูว่าใช้อะไรบ้าง ใช้เมคอัพแบรนด์ไทยแต่ collab กับช่างแต่งหน้าเคป๊อประดับตำนาน
cathydollxmaeng วินาทีที่น้องเดินเข้ามานั่งคือแบบเฮ้ยน้องผิวสวยมาก แล้วเขาก็บอกว่าอ๋ออันนี้คือลง cushion มาแล้ว
ขั้นตอนแรกเขาเลยเริ่มจากการเขียนคิ้วก่อน ใช้ palette เบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ น้ำตาลอ่อน ซึ่งเราชอบมากเพราะว่ามันมีความน้ำตาลอ่อนที่เจือเทาเข้าไปด้วยจะไม่อมเหลืองอย่างเดียว เขาจะเริ่มเขียนจากหางคิ้วก่อน โดยเริ่มจากกลางคิ้วนะคะ แล้วก็ไปที่หางคิ้วแบบนี้เลย แต่ก็ยังเป็นการเขียนอ่อนๆ ให้มันดูโปร่งๆนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ค่อยไล่มาที่หัวคิ้ว แล้วก็ใช้แปรง spoolie brush เก็บงานค่ะ จากนั้นปัดมาสคาร่าแบบสาวเกาหลีนะคะ คือหัวแปรงมันจะมีความพิเศษมากเพราะว่าเขาขึ้นโมใหม่ ไม่ซ้ำใครแน่นอน คือหัวว่ามันจะเป็นโลหะ แต่ว่ามันจะมีความโค้งงอนรับกับขนตาด้วย เขาบอกว่ามาสคาร่าตัวนี้งอนเด้งทั้งวัน แล้วก็ดัดขนตาตามสไตล์ช่างเกาหลีค่ะ ใช้ไม้ลนไฟนั่นเอง ส่วนสีแก้มนะคะ เลือกสีที่เข้ากับน้องเจนิสมากๆ คือสี Innocent คือ Liquid Blush ตัวนี้มันจะมีความนัวนัวความโปร่งโชว์ผิว แล้วใช้แค่นิดเดียวจริงๆทุกคน เวลาเกลี่ยไม่เกินไปจมูกและไม่เกินหางตา ทาเสร็จแล้วยังไม่จบเขาจะใช้พับนะคะ มาเกลี่ยตามขอบ ให้มันไม่ใช่แบบเฮ้ยโปะเชะแก้มแต่ให้ขอบอะค่ะ มันกลืนไปกับผิว แล้วก็ใช้ brush เนี่ยแหละค่ะมาทาตาด้วยเพื่อให้สีเมคอัพมันลิงก์กัน เสร็จแล้ววนกลับมาที่ cushion ค่ะ ใช้ cushion เบอร์ศูนย์หนึ่งมาเก็บงานแล้วก็ทำเป็นไฮไลท์ด้วยบอกเลยว่ามัน beyond cushion มันไม่ได้เน้นปกปิด มันไม่ใช่ cushion แบบรองพื้น แต่มันเป็น cushion ที่ทำให้ผิวเราสวยขึ้น มันจะกึ่งกึ่งไฮไลท์กึ่ง tone up หาตัวจับยากมากสิ่งนี้ ทาปากก็ต้องมีชั้นเชิงนะคะ เริ่มจาก lip liner ก่อนคุณแมงใช้เบอร์ แปด เขียนขอบปาก ให้ริมฝีปากมันจะดูอวบอิ่มขึ้น และอีกสิ่งที่หลายคนมักลืมทำก็คือการใช้ cotton bud มาเกลี่ยขอบปากค่ะ มันจะฟุ้งนัวสวยเลย จากนั้นนะคะเลือกใช้เป็นลิปกลอสค่ะ ทาเบอร์ เจ็ด ให้ทั่วปากค่ะ เบอร์เนี้ยเขาบอกว่าเป็นสีที่ must have จริงๆ ใช้เพื่อเป็นสี base รองสีพื้นปากนะคะ จะดูสวยธรรมชาติ จากนั้นทาสีเข้มข้างในนะคะ คุณแมงเลือกใช้เป็นเบอร์ห้าจะมีความพีชพีเจือชมพูเจือส้มๆนะคะปากจะดู pop up ขึ้นมา และสุดท้ายฉีด Fix and Fill Setting Spray หัวสเปรย์คือสุดยอดมากฝอยละเอียดฟุ้งดีงาม นางฟ้าเลย
หน้าเหมือนเราได้ฉีดฟิลเลอร์เลยอะค่ะ มันนูนมันถูกต้อง
คุณสวยมากเหมือนนางเอกเกาหลี เหมือนช็อตที่พระเอกจะต้องเดินมาแล้วตกหลุมรักนะคะ สวยจริงๆ
เออโอ้จริงเหรอคะ
ใช่จริงค่ะ
สวยจริงค่ะลุคนี้เอาไปเลยหมื่นคะแนนสมกับการอาบน้ำใหญ่มาก